Ej, musen. Ej, musen. Du er da stor bæse.
น่ะ สตัวเบบี้อะ
Stor bæse.
ตั๋วใหญ่เหียเกือบ 4 กิโลอะ
Det er din mama.
ไม่กินนม
กิ๋นละ เปิ้นเอาไปหื้อกิ๋นนมมัน มันฮู้จักดูดไว้ พอก่อน ไปนอนอกแม่มันบ่ได้ ป้าอยู่ใก้บ่ค่อยได้ เป๋นหวัด
Kan han få lov til at sutte på dit bryst?
ก็บอกให้ลูกลองดูดไหม เนี่ย ให้ลูกลองดูดนม
เกิดได้
ให้ลูก
20 นาทีลองดูดนม ลองดูดดู นะ โอ้ย ตั๋วจัดใหญ่ โอ้โห เด้อ เด้อ อ้าปากซอกกิ๋นละหั้น เจ็บต๊องตั้งแต่ตี 5 เกิดเอาตี 1 คนเฝ้าคลอดกับไปนอนอยู่ห้องคนเดียวนั้น กั๋วผีหลอกก็กั๋ว นั่น เปิ้นหื้อดูดนม หัวสูง บินมาเกิดยังนอกกูนั้น
Se der.
พยาบาลก็เหงา
Ja, men dog.
เหงา แล้วอ่อนน้อยอยู่ หื้อดูดป่องจะได้ ด่าเลยนะ ด่าเลย ไอ้ตั๋วแต่ตั๋วว่ะ กัดดังอีนี่
Sådan, dygtig dreng.
Så. หูดังถมขนาด
Nej, it's okay.
นี่ซะติ
Det er okay.
มันบ่อยากเตื้อ มันอิดอยู่อะ ด่าของเขาหน่อย เหงาไปเหงาเหงา หมอหายเหงากับอะหยังเนี่ย มันเกิดไปเดียวเนี่ย นมยัดปากมาแล้ว โอ้ย เอากูไปนอนคว่ำอุบปุบ
โอ้ย แล้ว
พ่อมึงเนี่ยยังไม่ได้คนเนี่ยอีกเนี่ย
Sådan. Sådan. Ja.
เปิ้นหนาว
Han er sød. Ja.
โอเค โอ้
อ้าปากกิ๋นแล้ว
Nå, jamen dog.
โอ้
วันพูกก็กิ๋นบ่ได้บ่หญ้านี่ มันจะไปตันหิวตันเหี่ยวอย่างนั้นนะ
Undskyld. Skal vi se, hvor meget tis det er her.
อืม
รู้จักเหรอ
ดูจังอะ
อืม
จิบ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 อ่ะ วัดคำนั้นโถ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 ป้าอยู่ใกล้ก็ไม่ได้ป้าเป็นหวัด
มือตาพ่อหน้า
จ้ะ พอหน้าว่าอีเป็นหยังอีนั้น ป้าก็หิวข้าวมาเฮ้ยตีหนึ่งละตีหนึ่งเกิงอ่ะ เออ เอา
Nu skal du huske at trække vejret. Husk at.
หายใจแห้งๆลึกๆ
หายใจลึกๆ
กินน้ำเย็นนะ
บ้านนี้มันดึงฮือเงี้ย มันอยากกลับกันหมดกับบ้านเขาอ่ะ
Okay.
กินน้ำเย็น น้ำแข็งก้องร่องก้องร่องก้องร่องบ้านเขากินน้ำอุ่น
Det er fint, det der.
เจ็บหลังบ่เฮ้ย
Er det en dreng, siger du?
ทับแขนมันเนี่ย
คนล้อคนล้อฮะ
ทับแขนแขนมันทับเนี่ย
คนล้อคนเฝ้าคอดกับ จะรับก็รับบ่ได้ ไหนนะปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ย ดอยปุ๋ย ดอยปุ๋ย พ่อมันจะดอยสุเทพลูกมันจะดอยปุ๋ย
มือตาพ่อยนะ
เออดาวนะแกอีนี่มันอู้อย่างคน
Hallo. Så ses vi igen.
เดี๋ยวก่อน
ดัง
ฮะ หูดังบ่เบิ่มบ่ เออหูดังบ่เบิ่มเนี่ยบ่เบิ่มเฮ้ย หมอก็มากวนมายุ่งอย่าง
Hej. Er han fin?
หูดังให้เบิ่มแตกเลยเหรอ
อืม
นี่ก่อนหิวข้าวเห็นสักมื้อจะทายเห็นไหมเด้อเออนี่หมอ นี่หมอทำคลอดผ่าตัด
Sutter han lidt? Ja.
มันดูดกออ่ะมันถาม
ดูใช่ไหม
Jeg skal lige have ham over og veje og måle ham.
Ja.
Der kan du gå med over, det skal vi lige herover på den anden side. Jeg kan se, at han har også sluppet brystet nu, så det er heldigt nok.
จะเอาไปจั่ง จะเอาน้องอ่อนน้อยไปจั่งเอาน้องน้อยไปจั่ง
Det er store.
มันคือกินนมมันดูดนมแม่มันแป๊บแป๊บแป๊บ
Så du måske holde et lille finger her.
เออเอามือบีบนมอย่าไปให้ทับหูดัง
Sådan.
โน
Sådan.
เออไหนจะไปให้ทับหูดัง เกิดตะกี้นี่กินนมแล้วว่าดูดแป๊บแป๊บแป๊บบ่
อืม ดูดจังอยู่อะ
มันดูดเปลี่ยนแล้วแม่ในต้องพุละ หูจักมันน้อยไป <laughs> หูจักมันน้อยไป เออ ดังไอ้เบิ่มตึงแต๊กเลยเนาะ
<laughs>